สวัสดีค่ะ อันนี้หลังบ้านเราเองค่ะ ผักปังค่ะ ผักปังกำลังงามเลยค่ะ แต่อันนี้เราตัดไปแล้วนะคะ ตัดใส่กระมังไว้แล้วค่ะ ก็เลยนึกได้ เดี๋ยวจะแกงเลียงนี่แหละค่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่เราเรียกแกงเลียง แกงใส่น้ำปลาร้าธรรมดานี่แหละค่ะ มีความรู้สึกแบบอยากกิน พอเห็นผักแล้วแบบอยากกินเงี้ยค่ะ แล้วตำลึงก็พอดีค่ะ ได้ถ้วย หม้อหนึ่งอะค่ะ หม้อเล็กๆน่าจะได้ค่ะ ดูแล้วทั้งตำลึงทั้งผักปังเข้ากันอยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเด็ดใบใส่ใบโหระพา ใส่ใบโหระพาให้หอมๆ อันนี้เขาขึ้นเองนะคะเนี่ย ไม่ได้ปลูกไว้ ปกติก็ถอนทิ้งถอนทิ้งแล้วตอนนี้เอ้ยมานึกได้เสียดายจะถอนทิ้งทำไมก็เลยไปเอาไม้มาเสียบเสียบสุม ให้เขาทำเป็นร้านให้เขาขึ้นมา ก็ ทำเป็นของตำลึง เครือหนึ่งแล้วก็ไปทำเป็นของ ผักปังเครือหนึ่ง ก็เอาติดติดไว้อะค่ะ ตอนแรกว่าจะถอนทิ้งแล้วว่ามันรกอะไรเงี้ยก็เลยเอ๊ะจะถอนทิ้งทำไมนี่ก็ มีแค่2กอก็เลย ไม่รกอะไรมากมายเราก็ดูแลเอา อันนี้ก็เราเด็ดมาแล้วเดี๋ยวนี้เราจะ เลียงกันค่ะเลียงสไตล์เราเลยค่ะสไตล์คุณใหม่ค่ะ เครื่องปรุงค่ะก็ใส่ กระชายข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดค่ะพริกสดทุบ ก็มีอะไรก็ใส่ไปเครื่องครัวที่เรามีนี่แหละค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าเราก็เลยไม่ได้ใส่อะไรมากมาย เพราะน้ำปลาร้า มันเค็มแล้วก็มันออกรสเปรี้ยวๆอยู่แล้วเพราะปลาร้าเจ้านี้เขาจะมีรสเปรี้ยวๆหน่อยๆมันจะกลมกล่อมกันพอดีค่ะ คือเราไม่ต้องใส่มะขามใส่อะไรเลยจะเป็นรสชาติ ออกแบบมีผสมเค็มเปรี้ยวๆนิดๆอันนี้เราใส่น้ำปลาร้าปลาร้า เป็นรู้สึกเป็นปลาทับทิมอะค่ะก้างไม่มีเลยนะคะนะเนื้อล้วนๆใส่ไปตั้งเยอะนะคะนะ จริงๆแล้วอะยังเหลือเนื้อเยอะอยู่เลยค่ะซื้อเป็นชิ้นๆแบบเอามาทอดอะแบบที่เขามาทอดอะค่ะ มันก็จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่กลิ่นมันก็จะไม่ค่อยแรงแต่ว่าได้เนื้อเยอะ ก็เราก็ตอนนี้ก็สมุนไพรใส่กระชายหนักกระชายเยอะหน่อยค่ะ หนักกระชายเยอะเนี่ยหอมกลิ่นกระชายเลยนะคะ อันนี้ก็เดือดแล้วค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่หมู มีหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นๆๆไว้ พอดีในตู้มีหมูสามชั้นก็หั่น ใส่ มีอะไรก็ใส่ไปค่ะ มีหมูก็ใส่หมู บางคนมีไก่ก็ใส่ไก่ไป ใส่ปลาไปแล้วแต่ชอบค่ะ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะ จริงๆแล้วไม่ใส่ก็อร่อยค่ะ แต่นี่เราเห็นมีหมูหน่อย เราก็เลยใส่หมูสามชั้นไป ถั่วฝักยาวค่ะหั่น แล้วก็พอเดือดน้ำเดือดก็ใส่ถั่วฝักยาวไปเลย ใส่ถั่วฝักยาวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกยากนิดนึง ผักอย่างอื่นที่ตามหลังมา อย่างก็ตำลึง กับใบโหระพา แล้วก็ ผักปังอย่างเงี้ยค่ะ เขาสุกไวค่ะ นี่เขาสุกได้ที่แล้ว เราก็ใส่พวกนี้ไปก่อน ดอกแค ดอกแคนี่ก็จะสุกช้าหน่อย นี่ก็ใส่ผักที่เราเตรียมที่เหลือไว้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ
สองกระป๋อง น้ำน้อยป่ะ
ใส่ไปมันเหมือนเยอะ จริงๆแล้วมันไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้ให้มันยุบ รสชาติแล้วก็เติมเอาเลยค่ะ ใครจะใส่ผงปรุงรสไปสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย ถ้ายังรสชาติยังไม่ได้นะคะ ยังไม่เค็มจะใส่เกลือ ใส่น้ำปลาก็ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ ชิม เพราะส่วนมากมันจะหอมน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ามันจะมีรสเขาจะเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เลียงสไตล์คุณใหม่ค่ะ อร่อยสูตรคุณใหม่ ง่ายๆค่ะ ไปลองทำกันนะคะเพื่อนๆ